กลับบ้านกันนะคะ ยังทำไมพี่ไปทางไหน เอาละค่ะคุณผู้ชมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็แบบเกม Poppy Playtime นะคะอ่ะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาดังนั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะไป let's go ด้วยความที่ตัวเรานั้นเป็นพนักงานเก่าของ Playtime คุณน่ะได้กลับมาที่โรงงานอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปีหลังจากที่มีคนได้หายตัวไปคือต้นว่านะที่มันหายไปเดียก็เพราะไอ้ตัวนี้แน่ๆไอ้ขวาเนี่ยดูสิแต่คือมันน่ารักนะสำหรับต้นนะดูสิมันตามันอะติ๊กติ๊กติ๊ก โอเค
You are about to see
อุ้ย ไม่มีซับหรอ
the most incredible doll
โอเค
ever invented. Her name is Poppy,
งั้นเดี๋ยวต้นขึ้นซับให้ นะคะ
and she is the first truly intelligent doll in the world.
อือหือ
A little girl can talk to her.
เป็นตุ๊กตาที่พูดกับคนได้
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
โอ้จริงปะเนี่ย
Hard to believe? Just watch.
ตุ๊กตาที่คุยกับคนได้จริงๆนะคะ น้องป๊อปปี้แล้วคือผมหมูหยองไง
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
ไอผมหมูหยอง หน้าตาโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ นี่ใครซื้อไหมตอนนี้ต้นโยนทิ้งไปเลยนะหน้าตาอย่างเงี้ยกลัวมาก คือ ขอบคุณนะแต่ไม่ต้อง
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect. Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it,
แล้วตามันจะเก่งอะไรขนาดนั้นมันเหมือนมอง หน้าเลย
and smells just like a poppy flower.
อ่ะ
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real
โอ้โห
just like you.
แล้วคือคำพูด
What's the time?
มันเซตมาจริงๆปะเนี่ยฮะ
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
เหมือนพูดจากใจ จริงอะ อันนี้คือสภาพโรงงานของเราเห รอเนี่ยโอ้โห
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
ทั วร์โรงงานนั่นนะมัน
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
บ้าปะเนี่ย ใครมันจะไปทัวร์ วะดูมีหัวอะไรเต็มไปหมด เลยอะมันต้องไม่อยากเห็นนะ
What are you waiting for? Come visit the factory.
คือมันมาเป็นตุ๊กตาก็พอแล้วค่ะ
We can't.
เฮ้ยอะไรเนี่ย ดอกไม้ ดอกไม้อะไรเอ่ยฮะ งง Poppy Playtime ภูมิใจนำเสนอ ทุกคนคิดว่าพนักงานได้หายตัวไปเมื่อ10 ปีที่แล้วพวกเรายังอยู่ที่นี่อยู่นะตามหาดอกไม้สิอ๋อแสดงว่ามันมีคนส่งจดหมายมาหาเราเหรอแล้วเราก็ต้องไปตามหาดอกไม้ถูกปะ ฮะ โอเคเข้ามากันแล้วนะคะในโรงงานของพวกเราโรงงาน Playtime นะแล้วคือสภาพอย่างเก่า ไอตัวน้องคือตัวน้องนี้ไม่น่ากลัวนะน่ารักมากๆเลยโอ้คือเติ้ลชอบตัวอะไรขนฟูๆอย่างเงี้ยถ้ามีคนซื้อตัวนี้ให้นะเติ้ลเอานะ <laughs> น่ารักมากเดี๋ยวก่อนอื่นเติ้ลขอสำรวจรอบๆก่อนนะคะว่ามีอะไรให้เติ้ลบ้างอันนี้ตัวเล่นเทปเหรออ๋อนี่ไงอ่ะเก็บมาก่อนค่อยว่ากันเติ้ลดูก่อนตรงนี้มีอะไรเดินเข้าไปได้แต่ว่านี่คือปิดเหรอโอเคปิดจริงๆด้วยนะคะกดชิฟวิ่งได้โอเค แล้วก็เราจะดูก่อนแม่เทปอะ เติ้ลว่าดูไปก็ดีเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นซับให้เติ้ลจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเติ้ลจะขึ้นซับไตเติ้ลภาษาไทยให้เนาะโอเคนะ โอเค
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
อ่าฮะ
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser,
คือเราเป็นผู้บุกรุกแล้วตอน นี้
just to make you aware,
เพราะว่าเราเข้ามา
while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
โอ้โห
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
มี ระบบ security ที่ดีด้วยนะคะ ระบบความ ปลอดภัยสุดโหด กลัวมากมั้ง มาขนาดนี้แล้ว
And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
โอเค ก็เมื่อกี้นะคะที่เขาคุยกับเราเนี่ยก็คือเขาเตือนเราเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้บุกรุกที่นี่ตั้งแต่ที่เราเหยียบย่างขาย่างก้าวข้ามทุยฉันจะไม่กลับไปเพราะฉันอุตส่าห์มาที่นี่แล้วถึงแม้ว่าตัวของฉันเองเนี่ยไม่อยากจะมาก็เถอะแต่ว่าด้วยความที่ตัวละครของฉันนั้นมีเจตจำนงที่อยากจะมาที่นี่ฉันก็ต้องจำยอมมานะ เปิดดูก่อนสิอันนี้มีตุ๊กตากล่องตุ๊กตาที่ว่างเปล่าหรือเปล่าเนี่ย รถไฟเหรอ รถไฟทำไมยังมีอยู่เลยอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะไปดึงนะ ตรงนั้นมีรหัสอยู่ใช่ไหมอ่ะ Security อ๋อคือต้องแก้ puzzle เหรอโอเคถ้างั้นอันนี้อาจจะเป็นหินของเราก็ได้นะคะ เขียวชมพูเหลืองแดงโอเคเขียวชมพูเหลืองแดงจำไว้นะคะเติ้ลขอดูรอบๆก่อน โอเคไม่มีของให้เรานะงั้นเดี๋ยวเราไปแก้ puzzle กันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมคือเติ้ลไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเติ้ลถึงพลาดเกมแบบอุ๊ยเฮ้ยมี เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้คือตามหลุดออกมาเหรอหรือว่าไงนั่นคือเลือดหรือว่าสนิมเขรอะนะแปลกๆนะที่นี่นะ อันนี้นะเขียวชมพูเหลืองแดง โอเคคือเติ้ลเสียดายมากเลยที่เติ้ลไม่ได้เล่นตั้งแต่ตอน chapter แรกๆอ่ะแล้วคือมันเล่นตอนที่มันเป็น chapter 4อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเติ้ลจะพยายามรีบเล่นแล้วก็รีบลงนะคะคุณผู้ชมนะรอเติ้ลก่อนนะอ้วนนะมีเทปให้เราเล่นอีกแล้วค่ะ เก็บมาเลยแล้วก็อันนี้เครื่องอะไรกิน เครื่องอะไรอ่ะ ใส่ก่อน Playtime บริษัท Playtime นะคะ กับเครื่อง Grab Pack เครื่อง Grab Pack งั้นเหรอ มีสองข้าง ใส่โดยการสะพายเหรอ รัดแขนไว้นะคะ ใช้สองข้าง อ๋อ เราจับอย่างนี้เหรอ แล้วก็บีบใช่ไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไง มันดึงของได้นะคะ โอเค แต่ว่าใช้ได้แค่กับของเล็กๆเหรอ ห้ามใช้กับคน <gasps> เดี๋ยวนะ แล้วนี่คือมันเอามาเชื่อมไฟได้ด้วย ขอบคุณ ใช้ Grab Pack ด้วยความรับผิดชอบของคุณ แบบมีความรับผิดชอบนะ ตามนั้นโอเค เอามาแล้วนะคะ มีข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งหาย เอ้า หายไปไหน ไหนดูสิ ทดลองก่อน มันดึงได้ปะ ดึงมาเลยอ้วน ดึงไม่ได้ทำไมอ่ะ มันต้องใช้สองข้างเหรอ ดึงไม่ได้นี่ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อ๋อ มันต้องกดค้างค่ะ ถึงจะดึงได้นะคะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม ทางเข้านะคะ ต้องสแกนดูยอนก่อน โอเค <gasps> อุ้ยทำไมเสียงมันน่ากลัวจังเลยอันเนี้ย คือเสียง ambient มันเล้าหรือมากอะ เดี๋ยว <gasps> ไอ้น้อง ทำไมอะคือตอนนึกว่ามันจะเป็นตัวเล็กนะคะ กลายเป็นตัวใหญ่เฉยเลย อะไรอันนี้ อ่ะ ไฮไฟสักหน่อย แต่หน้าตามันตามันถลึงทึงมัน ตัวใหญ่เกินไป ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเจอกับอะไรในอนาคตนะ มีที่สแกนสองที่ อันนี้ต้องใช้ข้างขวา อันนี้ใช้ข้างซ้ายได้อย่างเดียวนะคะ power พลังงาน อ๋อ สแกนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ได้มาละ เปิดได้ยัง ฮะ เฮ้ย ไอ้น้อง ฉันว่าแกแปลกๆแล้วนะ แกคือคนที่กินพนักงานใช่ไหมฮะ หยิบมาเลย ขอนะคะ อย่ามองนะ อย่ากรอกตามานะคะ ขอร้องนะ ไอ้ขนฟูฟ่อง ไอ้ตัวน้อง ทำไมโอเคอะคือมันตัวใหญ่มากอะตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นตุ๊กตาเล็กๆ แล้วมันวิ่งไล่ตามเราไงอี Staff only ไป Staff only อุ้ยตายแล้วมีตัวเมียด้วยอันนี้ตัวผู้นี่ตัวเมีย มีสองตัวเลยเหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ อันนี้อะไรเนี่ยข้างล่าง ลงไปได้เหรอ อะไรอะข้างล่างเนี้ย นี่ อ๋อมันเป็นสาวเหรอ โอเค อันนี้ตุ๊กตาที่ มันแยกหัวกับตัวไว้อะมันเหมือน มันแปลกๆอะที่นี่อะคุณผู้ชม อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยแป๊บนึงนะ อันนี้คือเราเปิดได้ เปิดสิ เปิดไม่ได้เหรอ อ๋อ แสดงว่าทำไมมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ทำไมมันประตูเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เชื่อมไฟโดยการที่ ยังไงอ่ะอันนี้เหรอ อันนี้ถูกปะนี่ขึ้นแล้ว โอเคได้แล้ว ไฟมาแล้วค่ะ ก็คือที่ผ่านมามันใช้พลังงานสำรองเหรอ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งต้นว่าเราไปกันดีกว่าเนาะกลับไปที่เดิม อย่านะไอตัวนั้นนะไอตัวน้องอะอย่าทำอะไรแปลกๆนะคะต้นขอร้องนะคะ ต้นเป็นมือใหม่ <gasps> โอ้มันไปจริงๆด้วยโอ้ my god เราแย่ละ เราแย่ละคุณผู้ชมทำไงดีมันหายไปไหนมันเดินไปไหนอะ ฮัลโหลอุ้ยตายแล้วมันมืดจังเลยตรงนั้นนั่นทำไมอะ เราสแกนนี่อีกรอบหนึ่งได้ไหม นี่ไงได้จริงด้วย โอเค Make a friend สร้างเพื่อนมีเพื่อนฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก เฮ้ย <gasps> น่าอะไรอ่ะ แปะหน่อยแปะหน่อย ฮัลโหล แขนท่านเห็นนะครับมันนี่มันลากมือ เป็นไปได้ยังไงมันอยู่ตรงนี้ได้ไง มัน โอ้ตายแล้วมันอยู่ในนั้นเองผู้ชม มันห้องของมันเหรอ โอ้ตายเราแย่จริงๆเราแย่โคตรๆเลยตอนนี้สถานการณ์ของเราทำยังไงดีคุณผู้ชมเฮ้ยเปิดประตูเปิดไม่ได้มันคืออะไรเขาบอกว่านี่เป็นบันไดลงสู่นรกนะคะ เปิดไม่ได้บันไดสู่นรกอันนี้ล่ะเปิดได้ปะเปิดได้ ต้องไปทางนี้เหรอ คือจริงไม่ต้องไปบันไดสู่นรกก็ได้นะนี่ก็นรกอยู่แล้วนะ ไปกัน ไอ้น้อง น่ารักจังอยากได้ตัวละครจริงๆอ่ะตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาชิ้นส่วนแยกหมดเลยนะไม่ใช่ว่าไอ้น้องนั้นกินนะ <gasps> อันนี้ไม่ธรรมดาแหละ นี่ป๊อปปี้หรือเปล่าป๊อปปี้ ป๊อปปี้กับพวกเราอุ้ยเทปนี่อันที่สีเหลืองนะ สีเหลืองอย่างสีเหลือง yellow หาของเหรอรู้ยังไง อ๋อนี่ไง อ๋อแล้วก็มาแปะตรงนี้เหรอ โอเค แล้วคืออันนั้นเป็นมือที่เราต้องการอีกข้างหนึ่งนะคะลงไปปุ๊บโอเคต้องไปหาชิ้นส่วนนี่ไง สีเขียว อันนี้ห้ามคนเข้าไปโคตรจะ danger โคตรจะแดนน่ะ พี่แดนน่ะ พี่เล่นมุกอะไรเนี่ยมันไม่เข้าใจจะมาดงจะมาแดนนะจะมาเต้นในเกมผีสิง มาค่ะใส่ของ ปุ๊บครบสี่สี มาเลยดูต้องการแขนสองข้างนะคะ จะได้มาสู้กับไอตัวฮักกี้ น้องชื่อฮักกี้ใช่ไหมตัวเมื่อกี้อ่ะตัวน้องกอดฮักกี้แปลว่ากอดฮักแปลว่ากอดนะคะ สควิต กอดแบบแน่นแล้วคือตัวละครน้องน่ารักมากดูหน้ามันดิอ๋อชอบจัง หยิบไปได้ปะหน้าต้องลงไปค่ะ ปึ๊บ ใส่มาแล้วขอเปิดประเดิมหน่อยนะคะสแกนยอน เรียบร้อย คนอื่นไม่มานะ ไม่มีนะ ไม่มีนะคะ โอเคนะ ข้างหน้าเราไปทางนี้นะ วิ่งไปเลยน้อง สไลด์ลื่น ห้ามคนเข้าอีกแล้ว อะ มีให้เชื่อมไฟเหรอ puzzle เหรออันนี้แล้วก็อันนี้ โอเคเฮ้ย อ๋อมันเลื่อนลงไป ข้างหลังไม่มีนะ ไม่เอานะคะ เราวิ่งได้ปะมันไม่ให้เราวิ่งอ่ะ cutscene เหรออันนี้ ดูทรงหน้าใช่ โอ้ย อย่านะโอ้สีแดง ตุ๊กตาชิ้นส่วนตุ๊กตาฉันกลายเป็นตุ๊กตาไปแล้วได้โปรดอย่าทำกับฉันเศษขอจับได้ไหมโหตุ๊กตามาเต็มเลยนิดโอ้โหเล่นเลยต้นเล่นเลย เฮ้ย อ๋อหมดแล้วเหรอ หยิบไปได้ไหม ฉันกลายเป็นตุ๊กตา อันนี้คืออะไรเดีย เป็นโรงงานเหรอ อ๋อนี่ไงนี่คืออะไรเนี่ย Make a friend นะคะ เดี๋ยวต้องจะสรุปให้ฟังนะต้องขออ่านแป๊บนึงโอเคคือเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องที่เอาไว้ผลิตตุ๊กตานะคะโอเคก็แสดงว่าเราต้องไปหาพลังงานให้เจ้าสิ่งนี้มาสร้างตุ๊กตาให้พวกเรากันนะคะซึ่ง มันสร้างตุ๊กตาให้เราได้จริงเหรอ อันนี้ก็ danger มันแดนอีกแล้ว พี่คะหนูต้องหาพลังงานจากไหนเหรอคะหนูต้องกดก่อนหรือเปล่า ขออนุญาตกดนะคะอ๋อไม่ได้ โอเค กดไม่ได้จริงๆ ต้องไปข้างบนเหรอนี่ไงมีบันไดอยู่ด้วย น่าจะใช่ วิ่งไปเลย ตึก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  ตึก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 เอ้ยแผ่นเสียง แผ่นเทปนี่ไม่ใช่ นี่ที่ดึงค่ะ แผ่นเสียงอยู่ไหนอะ เทปจะหาไม่เจอจริงเหรอเนี่ย มันก็ไม่ควรที่จะวางไว้ยากหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ที่ดึงเหมือนกันอ่ะดึงมาเลยน้อง แล้วก็น่าจะให้แก้ puzzle เหมือนเดิมนะคะเป็น puzzle ไฟ ได้โอเคได้แล้ว แก้ตั้งนานเนี่ยเครื่องนี้จะใช้งานได้นะคะ ใช่ไหม ใช้ได้หรือยังต้องไปกดปุ่มเหรอ อ่ะลงไปเลย กดเลยพี่ <gasps> อุ้ยมันลืมตา มันลืมตาคุณผู้ชม แล้วยายทำไงอะคือเราต้องกดเพื่อผลิตเหรอ เราจะผลิตตัวอะไรล่ะ อ่ะนี่ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวและหาง ดูการผลิตกับน้องเติ้ลนะคะ ส่วนหัวค่ะอันนี้อ๋อเขาบอกว่าไม่มีใครออกไปโดยที่ไม่มีตุ๊กตาแสดงว่าต้องเอาตุ๊กตาที่เราสร้างนะคะมาวางไว้ตรงนี้เนาะเพื่อที่จะออกไปเหรอแล้วคือเราจะเข้ามาทำไมเราเข้ามาแล้วออกไป คือเรามาตามหาดอกไม้ไงใช่ไหม <laughs> มาแล้วตุ๊กตา วันนี้มาเลยมา โอเคแล้วก็ปิดเครื่องนะเสียงดังมาก ปิดไม่ได้เหรอ อ๋อแล้วตะค้างอุ้ยมันเหมือนมันมองหน้าเติ้ลน่ะนี่เติ้ลวางนี่นะ วางแล้วค่ะ สแกน โอเคก็ไปกันเลยเนาะใช่ไหมล่ะ อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ น่ามีแค่นี้แหละคุณผู้ชมไปกลับบ้านของพวกเรากลับบ้านกันนะคะ มันเลยตัวเลย มันไปทางนั้นเหรอมันอะไรวะเนี่ย รีบไม่รู้แล้วไฟฉายค่ะไฟฉาย ไปทางนี้เหรอเนี่ยมันมาจริงวะเนี่ยมันคือเรื่องจริงเหรอนี่เต้ยไม่ได้ประสาทหลอนใช่ไหมเนี่ยมันเป็นของจริงไม่จริงไม่จอจี้มันจะอะไรวะเนี่ย มันมาหน้าโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องใจเย็นทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะไปลงไปข้างล่างนะคะสไลด์ลื่นสไลด์ลื่นโอเคทางนี้ ตาม อยู่แล้วมัน สไลด์สไลด์ โอ้โหพี่ มันอยู่หลังมันวิ่งตามติดนี่ก็วิ่งยาตามติดมันหมอมันวิ่งดูคนนี้ทำไมมันเดินหรือมันอะไรกันเนี่ยฮะมันยังย่างทำไมพี่ไปทางไหน ภาษาอะไรอะเนี่ย ลุกขึ้นมา ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วแกดักฉัน แกซีนะคือตัวที่กินทุกคนที่นี่แกใช่ไหม มาฉันพร้อมแล้วล่ะฉันผู้คุ้มกันที่ดีฉันพร้อมแล้วเมื่อกี้ถ้าฉันไม่เดินผิดทางฉันก็คงจะรอดอยู่แล้วล่ะนะแต่พอดีว่ามันตื่นเต้นแล้วมันตกใจนะมันก็เลยเป็นแบบเมื่อกี้อะนะทั้งหมดที่เป็นความจริงฉันไม่ได้เป็นภาพหลอนหรือว่าอะไรซัมติงฉันไม่ได้เมาฉันเป็นเรื่องจริงแล้วแต่ทำไมต้องไปทางผิดกันเนี่ยฉันก็นึกว่าจะมีประสบการณ์ที่ดีงามแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ไปทางนี้ค่ะโอเค ได้ต่อ อย่ามองหนังอย่ามองหนังก็ต้องมองสักหน่อยแล้วกันนะคนดูหน้าพี่หน่อย ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย โอเคเลี้ยวไปเลี้ยวไปอันนี้ไม่ใช่นะคะมันหลอกเรา เดินดีๆดีเราใจเย็นๆหน่อยดิคุณผู้ชมนะทางอยู่ข้างหน้าใช่ไหมล่ะพี่วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะพี่อ๋อนี่ไงมันอยู่นี่โอเคสไลด์ลื่นปุ๊บฮีโอ้ยมันไปนี่มันจะสไลด์ลื่นอะไรตรงนี้พี่สไลด์ลื่นโอ้ยลูกปลาโอ้แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าไปทางไหนอะเราไปทางไหนนี่พี่ไปทางไหนอะทางนี้เหรอโอ้แล้วมันทำกับต้นได้ไงวะโคตรเลวเลยมันทำอย่างนี้ได้ไงวะฮี เร็วหนุ่ยวิ่งช้าจังเลยพี่หนักหรอฮะนี่อะไร ไปแล้วไปแล้วแล้วคือยังไงต่อโอ้ยยังไงนี่ไงอันนี้ดึงมา ดึงมาดึงมาสิพี่โอเคโอเค โอ้ไอ้น้องไอ้น้อง อุ้ยตกไปเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยเดี๋ยวนะ แล้วคือน้องมีเลือดด้วยเหรอ ต้นว่านะ มันอุ้ยนี่ไงดอกไม้ต้นว่านะไอ้พวกตุ๊กตาพวกนี้นะเป็นตุ๊กตาที่มีชีวิตค่ะ นะเพราะว่าที่เราเห็นกันเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเลือดไม่ก็โลหะหรือว่า สนิมก็ไม่น่าใช่มันเหมือนเป็นเลือดค่ะคุณผู้ชมคือต้นคิดว่าคนที่นี่น่าจะกลายเป็นตุ๊กตากันหมดแล้วนะคะ ไม่รู้สิถ้าแค่เดาๆนะมันอาจจะแบบมีพล็อตที่มัน น่าตกใจมากกว่านี้อีกหรือว่ายังไงอ่ะอันนี้คือพล็อตที่ต้นคิดขึ้นมาเองนะคะ นี่ไงเลือดเต็มเลยนี่ มันตกเงี้ยปึ้งปังเป๊ะ ใช่ไหมเสียงเหมือนตีปิงปองเลยนะ <laughs> เฮ้ยนี่เก็บมาเลยโอเค แล้วก็อุ้ยทำไมมันเตือนเราตรงนั้นนะมันแดนอีกแล้วคุณผู้ชม เราแป๊กเอาไว้ก่อนฟังก่อน ยังไงเอ่ย
Final log. In relation, Experiment 1006,
อ๋อมันเป็นการทดลอง
prototype.
โอเค
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of.
โอเค แสดงว่าที่นี่นะคะมันมีการทดลอง มันไม่ใช่แค่โรงงานผลิตตุ๊กตาธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะต้นคิดว่า มันน่าจะทำการทดลองเกี่ยวกับตุ๊กตา something นะคะ แล้วก็มันมีตุ๊กตาหายไป แล้วตอนนี้เนี่ย พี่คนนั้นก็ <laughs> เกน่าจะตายไปแล้วนะคะต้นว่า แต่ว่าโอ้โห part ฟังคือฟังจับใจความได้นะคะ แต่ว่ายากมาก คือเขาไม่มีซับไตเติลให้เราจริงๆเหรอ ไป danger นะ dance นะ run นะ no นะ stop นะไปช่างมันอันนี้อุ้ยดูเหมือนเป็นบ้านเนาะ บ้านปกตินี่เรามาถูกทางแล้วใช่ไหมเนี่ยช่วยมาทำอะไรที่นี่ เขาเตือนเราแต่เราไม่ฟังเพราะเราอยากรู้อยากเห็นมันมีคนส่งจดหมายมาหาเราเราก็ต้องอยากจะรู้อยากจะค้นหาความจริงนะสินะแล้วใครเปิดเพลงกันเนี่ยเคเติ้ลไม่น่าจะพลาดอะไรแล้วล่ะพลาดแค่เทป2อันนะคะคิดว่าน่าต้องไปหาสรุปอีกทีนึงเนาะ อ๋อนี่ตุ๊กตาป๊อปปี้ เอ๊ะ ต้นจะไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเลยอะแต่ว่าดูท่าทางเนี่ย โคตรเข้มข้นเลยนะต้นเสียดายมากที่ต้นพลาดไป2อันนั้นน่ะ ต้องไปหามาสรุปจริงๆค่ะคุณผู้ชม อันนี้ล่ะ ไม่ได้ ดูไม่ได้นะคะโอเคแสดงว่าต้องเปิดนี้ใช่ไหมไป มันลืมตายชื่อมันปลุกเหรอ
You opened my case.
คุณเปิดตู้ของฉันจบกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับ Poppy Playtime Chapter ที่1นะคะการกอดที่แน่นอาไตสควิตนะ ก็อุ้ยเกมนี้สนุกมากดีมากๆเลยนะคะมันต้องจัดแล้วหรือเปล่าอะฮะ Chapter 2 3 4อะโอเคเดี๋ยวเติ้ลไปหาสรุปมาก่อนนะคะสำหรับเทปสีเหลืองกับสีชมพูนะคะแป๊บหนึ่งโอเคคุณผู้ชมนะคะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะคือเมื่อกี้เติ้ลไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเทปที่เราพลาดกันไปนะคะสีเหลืองกับสีชมพูนะก็คือสีเหลืองเนี่ยเขาเนี่ยพูดเกี่ยวกับว่าเหมือนตัวตุ๊กตาเนี่ยชิ้นส่วนตุ๊กตามันหายไปนะคะไม่รู้ว่ามันหายเพราะอะไรอาจจะเป็น คือเติ้ลไม่รู้ว่าตุ๊กตามันเดินได้หรือเปล่านะมันก็เลยหายตัวไปนะอันนี้อีกอันนึงเป็นเทปสีชมพูเป็นเทปที่เหมือนจะมีคนพูดเป็นผู้หญิงนะคะเขาบอกว่าพูดว่าบ่นเกี่ยวกับชีวิตตัวเองว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมันแย่มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะอยากจะกลับไปเป็นเด็กจังเลยอย่างต้นไม้ที่เห็นเนี่ยมันก็เหมือนจะไม่แก่มันจะเป็นอย่างนั้นมันคงรูปอะไรอย่างนี้นะคะให้ต้นคิดนะคะก็คือ น่าจะเป็น ความอยาก ที่จะไม่อยากแก่ไม่อยากตาย ก็เลยต้องเอาชิ้นส่วนของตัวเองไปใส่ในตุ๊กตาหรือเป็นการทดลองอะไรบางอย่างหรือเปล่า นะคะโอเคก็สนุกมากๆเลยนะคะสำหรับเกม Poppy Playtime นะคะเป็นเกมที่เติ้ลรู้สึกโชคดีมากที่ได้หยิบมาเล่นใน chapter ที่1นี้นะคะเดี๋ยว chapter 2 3 4 จะตามมาหลังจากนี้นะคุณผู้ชมนะก็ขอบคุณมากๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้เติ้ลขอตัวลาไปก่อนนะคะ bye bye ขอบคุณค่ะวู้ฮู้มัว